โอเคครับผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านเลยนะครับวันนี้กี่ผมภูมิจากเพจ AraFamily กันอีกเช่นเคยเนาะก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม Black Clover M จากเซิร์ฟเวอร์ Garena เหมือนเดิมสำหรับวันนี้เนี่ยผมจะมาคำนวณในส่วนตัวของเหรียญ raid นะครับที่เราได้จากการลง raid บอสตัวแรกก็คือตัวของโกเลมนะครับว่าตัวของโกเลมเนี่ยเราจะสามารถฟาร์มหาเหรียญ raid เนี่ยนะครับเราต้องเล่นไปถึงด่านเท่าไหร่ เราถึงจะสามารถได้ ห้าร้อย เหรียญ raid เพื่อเอาไปแลกชิ้นส่วนอเนกประสงค์ระดับ SSR นั่นเองนะครับนะเดี๋ยวเรามาคำนวณกัน ก่อนที่เราจะไปดูแล้วกันเผื่อใครนะครับหา ร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจไร้ refund ผมขอแนะนำ Maru Shop เลย เพราะว่าร้านของเขาเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดทำการมาแล้วกว่า สาม ปี แล้วก็รับเติมทั้ง Black Clover M Free Fire อาร์ วี และรวมไปถึง Roblox ด้วยเผื่อใครอยากเติมผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปแล้วนะครับแล้วก็เผื่อใครในส่วนตัวของหากลุ่ม Black Clover M อยู่อันนี้คือกลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมาเองเลยชื่อว่า Black Clover M ซื้อขายแลกเปลี่ยน by AraFamily สำหรับใครที่อยากเข้ามาจอยสามารถเข้ามาจอยที่กลุ่มได้เลยแล้วกันนะครับโอเคมา อันดับแรกนะครับเผื่อใครไม่รู้การลง dungeon raid บอสเนี่ยเราสามารถเอาตัวเหรียญ raid เนี่ยนะครับที่เราสะสมมาได้เนี่ยไปแลกของได้ซึ่งของที่ดีที่สุดคือชิ้นส่วนอเนกประสงค์ระดับ SSR ซึ่งสามารถเอาไว้อัพดาวตัวละครอะไรก็ได้อ่ารอโนเอลได้เลยนั่นเองนะครับเนาะแล้วคราวนี้ครับเราต้องการ ห้าร้อย ใช่ไหมการที่เราเล่นด่าน raid เนี่ยผ่านด่านที่หนึ่งเนี่ยนะครับเราจะได้เหรียญมาฟรีๆยี่สิบเหรียญด่านสองได้ยี่สิบห้าด่านสามได้สามสิบด่านสี่ได้สามสิบห้าด่านห้าเราจะได้สี่สิบซึ่งถ้าเราชนะนะครับต้องบอกก่อนว่าถ้าเราชนะเนี่ยถึงห้าด่านเนี่ยเราจะได้ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบ อ่าแต่ถ้าเรามาคำนวณแบบ เล็กๆน้อยๆเนี่ยหลายๆคนเนี่ยผ่านถึงด่านสี่ใช่ไหมนะครับผมจะมาคำนวณเนี่ยผมจะลบตัวของแบบว่าตัวสี่สิบออกก็คือด่านแรกนะครับเราจะชนะได้ยี่สิบ ยี่สิบห้าใช่ไหมสามสิบแล้วก็สามสิบห้าเราจะได้คะแนนฟรีเนี่ยหรือว่าเหรียญ raid ฟรีๆเนี่ยจากการชนะครั้งแรกเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบเหรียญอ่ามันจะเป็นเหรียญครั้งแรกเนี่ยเห็นไหมนะครับถ้าเราผ่านด่านหกด้วยเราก็จะได้ประมาณสี่สิบห้า แล้วก็มาคำนวณนะครับวันแรกเนี่ยเราจะเล่นได้สามรอบใช่ไหมก็คือเมื่อวานอ่าวันวันที่สิบเอ็ดเนี่ยมันจะมาวันแรกแสดงว่าเราสามารถเล่นได้แบบหนึ่ง สอง สามใช่ไหมซึ่งผมจะคำนวณเป็นอันต่ำสุดแล้วกันคำนวณเป็นอันต่ำสุดเนี่ยนะครับก็คือบวกห้านะ แล้วก็อันนี้บวกแปดครับ อ่าแล้วก็อันนี้นะครับบวกสิบเอ็ด อ่ามันขึ้นอยู่กับดวงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเล่นวันแรกเนี่ยยังไงก็ผ่านด่านหนึ่งด่านสองด่านสามมาได้ทุกคนอยู่แล้วเราจะมีคะแนนหนึ่งร้อยสามสิบสี่คะแนนยังไม่พอใช่ไหมถ้าวันนี้เป็นวันที่สองเราเล่นผ่านด่านสี่เราจะได้อีกประมาณเอ่ออยู่ที่ประมาณสามสิบ ห้าแต้มอ่าเราจะได้ฟรีสามสิบห้าแต้มนะครับบวกอีกสามสิบห้า บวกอีกสามสิบห้าใช่ไหมครับแล้วเรามีโอกาสได้อีกอันนึงเนี่ยบวกอีกสามสิบครับ บวกอีกสามสิบถ้าเราผ่านด่านสี่ได้แค่ด่านสี่นะ วันที่สองเนี่ยนะครับ ตอนเนี้ยเราผ่านด่านสี่ได้แล้วก็ได้รางวัลครั้งแรกเป็นครั้งแรกเนี่ยเราจะมีคะแนนหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าถ้าเราอยู่ด่านสี่เนี่ยนะครับประมาณแบบเราไม่สามารถไปด่านห้าได้เหมือนผมเนี่ยไม่สามารถไปด่านห้าได้เลยเราต้องเล่นอีกสองรอบใช่ไหมเราก็บวกอีกหกสิบครับ บวกอีกหกสิบ อ่าอันนี้คือวันที่สองของเราวันที่สองเนี่ยนะครับเราจะเล่นด่านสาอ่าด่านสี่ สามรอบเลยอ่ารวมทั้งหมดเนี่ยเราจะมีเหรียญอยู่ประมาณสองร้อยห้าสิบเก้าเหรียญเพราะฉะนั้นปัจจุบันเนี่ย raid เนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันมีจำกัดเวลา raid บอสเหลือระยะเวลาอีกห้าวันเพราะฉะนั้นถ้าใครที่ติดด่านที่สี่เนี่ยนะครับอย่างที่บอกก็เราก็ต้องบวกไปนะครับอย่างเช่นอ่ะสมมุติเราสุ่มได้เหรียญ raid เนี่ย ต่ำสุดเลยสามสิบใช่ไหมสามครั้งวันหนึ่งเราได้สามครั้งนะครับก็บวกไปอีกเก้าสิบห้าครั้งประมาณนั้นก็บวกเก้าสิบใช่ไหมหนึ่งบวกเก้าสิบสองบวกเก้าสิบสามบวกเก้าสิบสี่บวกเก้าสิบห้าถ้าสมมุตินะถ้าสมมุติเราติดอยู่แค่ด่านสี่นะครับ ตัวของเหรียญ raid ที่เราได้เยอะที่สุดที่เราทำได้เจ็ดร้อยเก้ายังไงถ้าใครมาถึงด่านสี่ก็ได้เหมือนเดิมนะครับอย่างที่บอกการที่การคำนวณของผมเนี่ยคือผมคำนวณแบบเราไม่ได้ซื้อซื้ออันอื่นเลยนะเราไม่ได้ซื้อพลังงานเราไม่ได้ซื้ออะไรเลยเราเก็บรอแค่ซื้อตัวนี้เพราะฉะนั้นใครเล่นถึงด่านสี่ก็พอ อ่าอย่างที่บอกครับวันที่หนึ่งวันที่สองวันที่สามเราเล่นได้แค่สามด่านถูกไหมนะครับเราก็คำนวณจากการชนะครั้งแรกยี่สิบบวกห้าอันนี้เป็นยี่สิบบวกแปดไอ้ยี่อันนี้เป็นยี่สิบห้าบวกแปดใช่ไหมด่านสองด่านสามเนี่ยเป็นสิบเอ็ดบวกกับสามสิบใช่ไหมอ่าประมาณนี้วันแรกเนี่ยนะครับแล้วก็วันที่สองเนี่ยเราจะลงด่านนี้ครั้งแรกเราจะได้สามสิบห้าบวกอีกสามสิบ อ่ะแล้วก็บวกอีกสามสิบอีกสองรอบนะครับคราวเนี้ยเราจะบวกไปอีกห้าวันก็คือเราลงวันหนึ่งเนี่ยตีไปซะว่าเราได้น้อยสุดก็คือวันละวันละเก้าสิบเพราะว่าเราลงสามครั้งใช่ไหมเราก็คูณห้าเข้าไปโดยรวมทั้งหมดเนี่ยเราเล่นถึงด่านสี่ครับเราก็พอ เราจะมีอ่าตัวของเหรียญ raid ประมาณเจ็ดร้อยเก้าแต้มยังไงก็พอครับแต่ปัญหาคือมันจะไม่พอซื้อตัวนี้ทุกวันแล้วก็อาจจะไม่พอซื้อพวกนี้ด้วยเพราะฉะนั้นการใช้จ่ายเนี่ยอย่างที่บอกมันต้องใช้แบบ ให้ประหยัดครับไม่ใช่ว่าเราซื้อพลังงานอย่างเดียวเลยเพราะฉะนั้นถ้าใครเล่นถึงด่านสี่เนี่ยผมมองว่าด่านสี่ง่ายมากด่านห้าเนี่ยก็ยากมากๆด่านสี่เนี่ยเลเวลแค่ประมาณหนึ่งร้อยสิบนะครับด่านห้าเนี่ยยากมากแล้วเลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบนะผมผ่านถึงด่านห้านะแล้วก็ด่านหกเนี่ยผมไม่ผ่านจริงๆเลเวลหนึ่งร้อยแปดสิบคือไม่ไหวผมก็เลยจะเล่นแค่ด่านห้าเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าถ้าเราเป็นสายฟรีนะอย่าไปกระเฮี้ยนกระหือรืออันนี้บอกเลยเราเล่นแค่ถึงด่านสี่แล้วก็เล่นให้มันจบอีเวนต์ครับเล่นให้มันจบอีเวนต์ไม่จำเป็นต้องไปทำทีมให้มันผ่านด่านหกด่านเจ็ดนะอย่างที่ผมเคยรีวิวไปคลิปก่อนหน้านี้เกี่ยวกับการลง raid ด่านสี่ด่านห้าด่านหกด่านเจ็ดใช่ไหมผมผ่านแค่ด่านห้าด่านหกผมไม่ผ่านอันนี้จริงอ่ะผมต้องเปลี่ยนตัวของอ่ ไอตัว อ่าตัวของเนี่ยไอตัวลิสเป็นตัวของเฟอร์โกเลียนหรือไม่ก็เอาตัวพวกนี้ออกสักตัวหนึ่งเนี่ยเล่นเป็นลิสกับเฟอร์โกเลียนแล้วก็ตัวของแบบว่าอ่ามิโมซ่าร่าง SSR นะครับแล้วก็ตัวของอ่าไอตัวฟินแลนด์เนี่ยก็ได้นะผมจะสามารถผ่านได้แต่ผมต้อง reset ของต้องอัพตัวละครให้เป็น แอล อาร์ ต้องทำนู่นทำนี่ทำนั่นซึ่งผมมองว่ามันไม่จำเป็นเพราะว่าเราเล่นถึงด่านห้าหรือว่าด่านสี่เนี่ยเราก็สามารถพอที่จะซื้อแต้มอเนกประสงค์แล้วนะครับไอตัวชิ้นส่วนอเนกประสงค์เนี่ยระดับ SSR เนี่ยมันใช้แค่ห้าร้อยแต้มเข้าใจไหมถ้าเราเล่นถึงด่านสี่แล้วเราลงด่านสี่ไปเรื่อยๆโดยกวาดล้างอ่ะเราจะได้วันละเก้าสิบแต้มรวมห้าวันเนี่ยก็พอเลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องคิดอะไรมากผมว่าเราเล่นแบบชิวๆแบบเนี้ยดีกว่านะครับอย่างที่บอกถ้าใครผ่านด่านสี่เนี่ยก็คือวันแรกหนึ่ง สอง สามใช่ไหมวันที่สองเนี่ยเล่นด่านสี่เนี่ย สามรอบเลยเนี่ยเราจะมีแต้มแบบประมาณแบบค่อนข้างเยอะแล้วแล้วก็เล่นอีกประมาณห้าวันเนี่ยโดยรวมแล้วเนี่ยได้ประมาณเจ็ดร้อยเก้าแต้มอ่าเจ็ดร้อยเก้าแต้มพอที่จะซื้อเพราะฉะนั้นส่วนตัวผมอยู่ที่ด่านห้าเนี่ยผมก็ไม่กระเฮี้ยนกระหือรือไปเล่นด่านหกให้มันผ่านไม่ได้ทำตัวไม่ได้ทำของไม่ได้เปิดกาชาเล่นแค่นี้ก็พอแล้วถ้าเป็นสายฟรีสายเติมน้อยเนี่ยผมบอกเลยว่าอย่าเอาใบกาชาอย่าเอาเพชรอย่าเอาทรัพยากรที่เป็นพวก อี เอ็กซ์ พี พวกใบ clover สีทองหินเนี่ยเอาไปอัพตัวละครตัวอื่น รออัพโนเอลโกสชามี่ดีกว่านะครับเผลอๆจูเลียสมาพร้อมกันอีกนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเก็บทรัพยากรไว้ดีกว่านะครับนะเล่นด่านสี่เนี่ยนะวันแรกเนี่ยเราผ่านด่านหนึ่งด่านสองด่านสามใช่ไหมวันที่สองเราผ่านด่านสี่ไปจนถึงวันที่เจ็ดเนี่ยเราก็มีแต้มพอที่จะซื้อแล้วนะครับไม่ต้องไปซีเรียสมากเหมือนผมอ่ะบางทีเล่นเนี่ยเราต้องมีการจัดสรรทรัพยากรมีการคำนวณแต้มด้วยว่ามันพอหรือเปล่าถ้าเราคำนวณแล้วว่ามันพออ่ะอย่างเช่นผมอยู่ด่านนี้ใช่ไหมยังไงผมก็พอเพราะว่าผมเนี่ยได้เยอะกว่าด่าน สี่ ห้า แต้มใช่ไหมอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเล่นแค่เนี้ยก็ชิวๆแล้วสำหรับผมนะครับผมก็แบบไม่ได้แบบอะไรมากผมอาจจะไม่ได้ซื้อพลังงานทุกวันเพราะว่าผมกลัวมันไม่พอไงผมก็เลยจะไปเก็บซื้ออันเนี้ยทีเดียวแล้วค่อยมาซื้อที่อัพ skill เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าที่อัพ skill เนี่ยจำเป็นมากๆตอนโนเอลเข้ามา ที่อัพ skill ไม่พอแน่นอนเพราะฉะนั้นใครจะซื้อพลังงานเนี่ยซื้อไปผมรอซื้อ skill กับตัวนี้คุ้มกว่าแล้วก็มันจะได้แบบไม่ต้องแบบเฮ้ยพลาดแต้มเดียวแบบไม่มีซื้อสมมติเราแบบซื้อพลังงานไปเรื่อยๆซื้อเงินซื้ออะไรอยู่ๆพอครบวันที่เจ็ดแล้วเรามีสี่ร้อยเก้าสิบเก้าแต้มอย่างเงี้ยน่าสั่นนะครับเพราะฉะนั้นเป็นไปได้ก็รอแบบไปทีเดียววันที่เจ็ดแล้วก็ค่อยซื้อดีกว่าเพราะว่าไอตัวชิ้นส่วนอเนกประสงค์เนี่ยมันดีมันใช้แทนทุกตัวละครได้เพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำว่าเก็บไว้จนวันสุดท้ายแล้วก็แลกแล้วก็ค่อยแลกพวกที่อัพ skill เนี่ยน่าจะคุ้มค่ากว่าหลักๆก็จะประมาณนี้นะแต่ว่าผมไม่ได้แบบมาห้ามเพื่อนๆว่าให้ซื้อแบบตามผมนะอาจจะซื้อพลังงานก็แล้วแต่เผื่อใครผ่านด่านหกไงผ่านด่านหกก็แบบโอ้สบายสบายเลยอย่างเงี้ยก็สามารถซื้อพลังงานได้แต่ส่วนตัวผมเนี่ยผ่านด่านห้าผมก็เก็บของไว้ซื้ออ่าตัวของแบบว่าเศษอเนกประสงค์อย่างเงี้ยแล้วก็ไปซื้อที่อัพ skill รอโนเอลดีกว่านะครับส่วนตัวก็จะประมาณนี้เพราะฉะนั้นใครผ่านแค่ด่านสี่เนี่ยก็พอแล้วเพียงพอที่จะซื้อในส่วนตัวของ เศษชิ้นส่วนอเนกประสงค์แล้วนั่นเองนะครับไม่ต้องไปซีเรียสหลักๆก็คือจะประมาณนี้แล้วกันสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และก็กดแชร์ด้วยกันเจอกันคลิปหน้าสำหรับเทปวันนี้ผมต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันครับสวัสดีครับ